สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะพี่รันนี้วันนี้พี่รันจะทำกับข้าวนะคะ จะทำกับข้าว ว่าจะทำอะไรดี ว่าจะทำกับข้าว แล้วก็ลงคลิป1 นาทีนะคะ โอ้ก็มาเดินนะเดินให้ดูบ้านนะคะเดินให้ดูบ้านว่าบ้านพี่รันเป็นยังไงนี่หน้าหลังบ้านมีที่ตีกอล์ฟด้วยนะคะมีเห็นไหมคะ มีไม้ มีตีกอล์ฟด้วยค่ะเดี๋ยวจะลองเล็งให้ดูได้ไหมคะเนี่ยลองดู
お湯火ついてるよ。バコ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 。
ว่าจะตีกอล์ฟมันจะลงรูไหมคะ
お湯。
ได้จะบุว่าก็ติรโย
なくなっちゃうよ、水。
ได้อยู่แล้วก็จะมาทำนะคะ ทำกับข้าวข้าวคั่วค่ะข้าวคั่ว ทำกับข้าวอะไรยังไม่ตั้งชื่อนะคะยังไม่ได้ตั้งชื่อว่าจะทำกับข้าวอะไรดีนี่จะต้มปีกไก่นะคะปีกไก่สวรรค์ค่ะวันนี้จะมาต้มปีกไก่สวรรค์ดูว่าพี่รันจะทำยังไงปีกไก่สวรรค์นะคะเราซื้อไก่มาล้างให้สะอาดนะคะล้างให้สะอาดเลยแล้วก็มาทำข้าวลงคลิป8 นาทีนะคะ ลงคลิป8 นาทีขอบพระคุณมากค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจทุกครั้งเลยแล้วก็ขอบพระคุณปู่ด้วยนะคะขอบคุณปู่ด้วยแล้วก็ เมื่อวานนี้นะคะและขอบคุณทุกคนพี่รันขึ้นไลฟ์ทุกครั้งก็มาให้กำลังใจนะคะขอบพระคุณมากค่ะแล้วก็วันนี้พี่รันจะ ต้มไก่ปีกสวรรค์นะคะ ใส่ขิงนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยแล้วก็มีไก่นะคะมีไก่ซื้อมาอย่างไก่อย่างดีเลยนะคะซื้อมาไก่อย่างดีเลยนะคะพี่รันก็จะทำนะคะตอนนี้ก็จะเริ่มทำแล้วนะคะอย่าลืมเข้ามาดูคลิปพี่รันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะต้มไก่ปีกสวรรค์นะคะขอบพระคุณมากค่ะบ้านๆทำบ้านๆค่ะไม่ต้องตัดต้องต่อค่ะเอาแบบนี้เลยค่ะไปเลยลุยเลยค่ะลุยเลย นี่ก็ปีกไก่นะคะ พี่รันก็ปีกไก่ใส่นะคะ นี่น้ำซุปดูน้ำซุปซะก่อนเดี๋ยวพี่รันให้ดูน้ำซุปนะคะ ขึ้นหน่อยหนึ่งดูน้ำซุปก่อนกับน้ำซุปนะคะเดือดแล้วนะคะ นี่เราก็ใส่ โคบุนะคะโค บุนะคะเป็นของ โคบุนะคะโคบุของประเทศญี่ปุ่นนะคะเราใส่ไปแล้ว แล้วเราก็ นี่คือเสริมกระดูกนะคะเสริมกระดูกแล้วก็เทใส่เข้าไปเลยไอ้นี่ขาดไม่ได้เลยค่ะคือเสริมกระดูกนะคะ เสริมกระดูก เสริมกระดูกอย่างดีเลยล่ะค่ะนี่น้ำมันจะหอมนัวเลยล่ะค่ะ ก็เห็นวิธีทำนะคะนี่สุดยอดเลยค่ะสุดยอดแล้วเอาขิงใส่เข้าไปเลย ใส่ขิงนะคะใส่ขิงที่หั่นไว้เรียบร้อยนะคะ เราก็ทำแบบบ้านๆนะคะทำแบบบ้านๆนะคะแล้วเก็บไว้ก่อน แล้วก็ใส่แม็กกี้เข้าไป ใส่แม็กกี้เข้าไปนะคะ ใส่แม็กกี้เข้าไปแล้วก็ดูซิว่าน้ำซุป โอเคไหมซุปใช้ได้หรือไม่ เดือดมาแล้วนะคะเดี๋ยวชิมก่อนนะคะน้ำซุป โอ้โหแซ่บค่ะแซ่บแซ่บมากเลยค่ะ เดี๋ยวพี่รันก็จะเอาไก่ลงเข้าไปนะคะเดี๋ยวพี่รันก็จะเอาไก่ใส่ไปเลยน้ำซุปนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะอร่อยด้วยค่ะอร่อยเดี๋ยวพี่รันทำทุกครั้งนะคะ แล้วก็ใส่ผงชูรสเข้าไปนะคะ แล้วใส่เกลือที่มีรสชาติเข้าไปหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะพี่รันก็ทำง่ายๆนะคะทำง่ายๆแล้วก็มาอยู่หน้ากล้องทำวันนี้ใส่ชุดคุณหมอนะคะใส่ชุดนางพยานมาทำ ปีกไก่สวรรค์ต้มปีกไก่สวรรค์นะคะ สนุกแน่เลยล่ะทีนี้อยากจะกินอะไรเราก็ทำแบบสนุกสนุกก็ทำกินไปเถอะค่ะทำไปนะคะทำไปทำไป แล้วก็ลงคลิป อุ้ยอร่อยค่ะ ดูได้ก็ดูดูไม่ได้ก็ต้องดูนะคะ มาเป็นกำลังใจให้พี่รันเยอะๆด้วยนะคะแต่ละคลิปแต่ละคลิปพี่รันไม่อยากออกไปข้างนอกเลยค่ะ ดูดิสิคะน้ำเดือดเลยนะคะโอ้น้ำน่าทานมากเลยเอาไก่ใส่เข้าไปเลยค่ะเอาไก่ใส่เข้าไปนะคะปีกไก่สวรรค์นะคะใส่เข้าไปเลย โอ้ โอ้ย โอ้ย สตาร์ทผิดนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะไม่รู้8 นาที โอเคนะคะ ก็8 นาทีนะคะ8 นาที ก็รอให้มันสุกนะคะรอให้มันสุกรอให้มันเดือด แล้วเราก็ใส่ นี่ต้นหอมค่ะต้นหอมโปะเข้าไปค่ะ หอมนี่คือหอมหวานนะคะเป็นหอมหวานนะคะเป็นหอมหวาน ใส่เข้าไปค่ะ เป็นหอมที่หวานมากกินแบบสดๆกินสดๆได้เลยนะคะกินสดๆได้เลย กินสดๆได้เลยนะคะ แล้วก็ นี่สวยมากเลยใช่ไหมคะสวยมากเลยแล้วก็ใส่แบบนี้นะคะ แล้วเราทิ้งไว้ประมาณ15 นาทีนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ15 นาทีหรือ20 นาทีรอให้ไก่ รอให้โอเค รอให้เป็นแบบไหน แซ่บมากเลยค่ะแซ่บมากเลยน่าทานมาก น่าทานมากเลยค่ะ โอ้ แซ่บมากแซ่บมาก แล้วก็หยอดน้ำมันใส่ไปหน่อยนะคะน้ำมันนี้ไม่ทำให้อ้วนนะคะเป็นน้ำมันที่ทำสปาเกตตี้นะคะโอ้ยหยอดเข้าไปหน่อยหนึ่ง เป็นไงคะ สุดยอดไหมคะ แล้วเราก็ไล่เก็บพวกนี้ออกนะคะ แล้วเราก็เสร็จ ในการทำอาหารไปหนึ่งอย่างค่ะ น่าทานมากเลย โอเคไหมคะ น่าทานมาก เห็นไหมคะ โอเคนะคะ นี่ สวยเลยล่ะค่ะ แล้วเราก็จะมาจบ ตรง เดี๋ยวพี่รันจะตักใส่ถ้วยก่อนนะคะ ตักใส่ถ้วยสวยๆแล้ว ก็คือ เราก็ได้ ต้มปีกไก่สวรรค์1จานนะคะ1จานเพราะเวลาเราจะหมดแล้วนะคะ8นาทีค่ะเราจะทำ8นาทีนะคะ โอ้ เห็นไหมคะ8นาทีนะคะ แล้วเราก็มาลงสวยๆ เราก็มาจบสวยๆตรงนี้นะคะ8นาที โอเค เห็นไหมคะ เราได้ก็ได้แล้วนะคะ นี่เราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะอุ้ยร้อนมากเลยร้อนฉู่เลยเราก็จบตรงนี้นะคะต้มกะปีกไก่สวรรค์นะคะ สไตล์ของพี่รันนะคะอร่อยมากเลยอย่าแซ่บอย่าแซ่บเดี๋ยวต้องชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อน เอาชิมนี่ก่อน โอ้ยแซ่บอู้แซ่บมากค่ะแซ่บมากค่ะขอบพระคุณมากนะคะแล้วเจอกันนะคะเจอกันตอนไลฟ์สดนะคะขอบพระคุณค่ะ จุ๊บๆขอบพระคุณมากค่ะบ๊ายบาย